ภัยรายวัน โดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน บูรณาการ หรือบูรณากิน แรกๆ สายการเมือง ข้าราชการประจำ ประสานเสียงออกมา ตั้งแต่ยังไม่มีหมอกควันไฟป่า ว่าทุกฝ่ายได้บูรณาการแก้ปัญหาไฟป่า ในหลายพื้นที่ภาคเหนืออย่างพร้อมเพรียงกัน โดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ มหาดไทย เกษตร ทหาร ตำรวจ บูรณาการร่วมกันทำงาน ในการระดมกำลังอย่างเต็มที่ เพื่อแก้ไขปัญหา โดยมีผู้ว่าในทุกจังหวัด เป็นผู้อำนวยการบัญชาการ แต่ปัญหายังคงรุนแรง เนื่องจากมีชาวบ้านที่ไม่ให้ความร่วมมือ และทำการเผาป่าอยู่อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าหากจะต้องให้ตัวเองก้มลงกราบ เพื่อให้หยุดเผาได้ก็พร้อมจะทำ ทั้งหมดนี้คือบางส่วนในคำสารภาพของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อนุทิน ชาญวีรกูล พูดออกมา ที่มาของปัญหาไฟป่า เป็นภาษาข้าราชการการเมือง ที่ยืนอยู่ข้างฝ่ายรัฐบาล มองเห็นปัญญาแค่นั้น ถ้าเป็นฝ่ายค้าน คงมองได้ลึก และเห็นภาพความเสียหายส่วนรวม ดูให้รู้ทางป้องกัน และร่วมกันกับชาวบ้าน แก้ไขได้ตรงจุดอย่างชัดเจน ความเสียจะไม่เกิดขึ้นมากมายของส่วนรวม ทุกคนเห็นใจ คนทำงานด้วยความเหนื่อยยากลำบากที่สุด ดับไฟป่าด้วยมือเปล่า เขาขาดเครื่องมืออะไรบ้าง นักการเมืองที่นั่งรอรายงาน เป็นภาษาราชการจากข้าราชการประจำ ก็แค่คิดหาทางผิดพลาด ให้พ้นความรับผิดชอบ ทั้งนั้น นักการเมืองหลายคนที่เกาะผลประโยชน์จากหน่วยงานราชการ ก็ต้องคอยคล้อยตามกับรายงานเท็จ เพราะเขารู้นายพวกนี้ตีนไม่ติดดิน หลงอำนาจกันทั้งนั้น รู้บ้างหรือเปล่า ไฟป่าจะเกิดขึ้นน้อยมาก อย่างที่ข้าราชการระดับสูงในกระทรวง ตั้งแต่ปลัดกระทรวงทรัพย์ อธิบดีกรมอุทยาน อธิบดีกรมป่าไม้ อธิบดีมลพิษ รายงานไว้ล่วงหน้า คนเหล่านี้เป็นเจ้าภาพที่รู้ปัญหา มีข้อมูลชัดเจนกว่าทุกหน่วยงาน ถ้าไม่ทิ้งงานไปหลบหมอกควัน ถ้าพร้อมใจกันทำ กำลังคน กำลังงบประมาณ นำมาทุ่มเท ตั้งแต่แนวทางการป้องกันเริ่มแรก มันก็ไม่ลามปามมากมาย จนกระทบทุกคน หมดปัญญาแก้ ถึงกับประกาศออกมา จะให้กราบตีนก็ยอม คิดกันได้แค่นี้เอง สมัยหน้าจะได้จำไว้ เราจะได้ไม่เลือกพรรคที่นักการเมือง ที่เก่งแค่แก้ปัญหาชาติได้แค่นั้น ส่วนข้าราชการประจำที่กลัวบารมีนักการเมือง ไม่กล้าทำหน้าที่ตรงไปตรงมา ไม่รับผิดชอบภารกิจสำคัญ เราจะคอยติดตามดูพฤติกรรม นำงบประมาณแผ่นดิน ไปใช้ในทางมิชอบใดบ้าง เดี๋ยวก็รู้กัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน